สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 29 กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อดินนี่บราวเชสโกใส่ความดุดันให้มากกว่านี้หน่อยจะได้ไหม เมื่องานนี้ทรอยสตินี่อดีตกองหน้าคนดังรัตกาตุ้นนะฮะเบนจามินเชสโกหัวหอกของแมนยูให้เพิ่มความดุดันเข้าไป และก็เย่อหยิ่งเข้าไปมากกว่านี้ หลังเห็นฟอร์มในเกมที่ทีมแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 1-3 แล้วยิงทีมชาติสโลวาเนียทำประตูแรกของเจเด็กในสีเสื้อของปีศาจแดงได้สำเร็จ แต่ทีมจบด้วยความพ่ายแพ้อย่างน่าอนาจใจ ซึ่งทางเดนนี่มองว่าเชสโก้ต้องใส่ความดุดันและก็ยิงพยองเข้าไป ในการเล่นของตนเองในครั้งนี้มากยิ่งขึ้น เมื่อถูกถามถึงผลงานของเชสโก้ทางเดนนี่ได้กล่าวบอกว่า ผมเองก็ไม่ได้เห็นอะไรพิเศษเกี่ยวกับเขาเลยนะ เขาน่าจะดวลมงชนะหน่อยได้ไหม ผมสูงตั้ง 6 ฟุต แล้วก็ผมก็ยังมงได้ ดังนั้นบางทีผมอาจจะดุดันไปบ้างในครั้งนี้ ผมมองผ่านเกมกับเกรนช์บี้ทาวไป เพราะว่าเขาเพิ่งมาร่วมทีม และคุณคงไม่อยากจะเหยียบย่ำใครอยู่แล้ว แต่ผมชอบให้กองหน้าของผมมีความเย่อหยิ่งผยอง เพราะกองหน้าจะพลาดมากกว่าที่จะได้ยิงได้ มันคือเรื่องจริงนะ อีกอย่างคุณต้องรับมือกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น คุณย่าจะพลาดซึ่งเขาก็ไม่สน เช่นเดียวกับเอเมโมที่จะพลาดจุดโทษและก็เขาก็ไม่สน รวมถึงเฟอร์นันเดสด้วย ความหยิ่งผยองที่ต้องมีก็คือ ฉันพลาดครั้งหนึ่งแล้ว และยังไง ฉันจะยิงให้ได้อีก 3 นัด หรือว่าอีก 3 ครั้งถัดไป นั่นคือแนวความคิดที่คุณต้องมีในฐานะตัวรุก ผมแค่คิดว่ายามที่ผมมองดูเขา เขาดูหน่อมแนมเกินไปหน่อยในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าทะนงตัวเอาไว้บ้างก็ดีนะฮะ อย่าหน่อมแนมให้มากเข้าไว้ เพราะพรีเมียร์ลีกมันต้องดุดันในครั้งนี้นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรไงเมื่อเคนนี่ชวนรูนี่ขึ้นสังเวียนซัดกันสักโป้งสะสางเรื่องคาใจกันดีกว่าไหม เมื่อแพชเทตตี้เคนนี่อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์เผยว่าอยากจะชวนเวนรูนี่อดีตดาวยิงของแมนยูขึ้นสังเวียนชกมวยกันสักแมตช์หน่อยไหมเพื่อน เพื่อเคลียร์ใจเรื่องที่ค้างคาในครั้งนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี 2011 สมัยที่เคนนี่เฝ้าเสาให้กับควีนส์พาร์คเรนเจอร์เกมสุดท้ายของฤดูกาลที่พวกเขาไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้และสกอร์นำ 2-1 จนถึงทดเจ็บ แต่สุดท้ายแล้วกลับโดนยิงไปถึง 2 ลูกด้วยกัน จนจบด้วยความพ่ายแพ้ทำให้ซีซั่นนี้เรือใบมีทั้งสิ้น 89 แต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เป็นแชมป์ด้วยผลต่างประตูที่ดีกว่า ซึ่งในระหว่างให้สัมภาษณ์กับ Boxing Social เขาถูกถามว่าอดีตนักฟุตบอลคนไหนที่เขาอยากจะให้เจอบนสังเวียนทางด้านของทางด้านตน เคนนี่ก็ได้ตอบว่าน่าจะเป็นเวนรูนี่นะ เพราะเขาเอาแต่ตำหนิผมเรื่องการยิงประตูของอาเกวโรอยู่เรื่อย ผมเลยคิดว่าผมกับเขาเนี่ยคงต้องหาทางออกกันสักบ้างแล้วในสังเวียนในครั้งนี้ โดย 13 ปีผ่านไปเขายังพูดว่าผมปล่อยให้บอลเข้าประตู มันอาจจะดูเหมือนว่าผมเนี่ยปล่อยไป แต่ผมเองไม่ได้ทำแบบนั้นสำหรับเคนนี่เตรียมขึ้นสังเวียนกับเคอร์ติส เดวี่อดีตแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกคนในงานโปร โปรเจกต์โปรโมชั่นในวันที่ 18 ตุลาคมที่เกรชรูมในครอสเวนเนอร์เฮาส์โฮเทลในลอนดอนในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นะผมถ้าเกิดขึ้นจริงนะฮะต้องไปเชียร์ข้างๆขอบสังเวียนมวยซะแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีวังเซาเกตนั่งเป็นกุนซือถ้าอาโมริมไปไม่รอดนะเมื่องานนี้เอาอีกแล้วนะฮะทางด้านของทอล์กสปอร์ตรายงานข่าวว่าแมนยูเองนั้นวางแกเรตเซาเกตเป็นตัวเลือกลำดับแรกที่จะเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมหากว่าแยกทางกับรูเบนอาโมริมโดยปีศาจแดงทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังกันอีกครั้งหลังไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด 1-3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้ว่าก่อนหน้านี้เพิ่งจะจุดประกายความหวังให้แฟนบอลด้วยการเปิดบ้านชนะเชลซีมาก็ตามทีจากความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดทำให้อาโมริมคุมแมนยูแพ้ไปแล้วมากถึง 21 เกมจากทั้งหมด 49 เกมที่คุมทีมโดยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 19 นัดเท่านั้นทำให้เกิดกระแสเรื่องการเปลี่ยนกุนซือกันอีกครั้งโดยการรายงานข่าวของทอล์กสปอร์ตระบุเลยนะว่าทางด้านของฝั่งแมนยูเองเริ่มมองหาความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมอีกครั้งโดยวางแกเรตเซาเกตเป็นทางเลือกอันดับแรกในขณะนี้ โดยอดีตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษเคยมีข่าวกับสโมสรมาแต่สมัยที่เอริกเทนฮากคุมทีมแล้วแต่ว่าสุดท้ายสโมสรหันไปเลือกอาโมริมที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการคุมสปอร์ติ้งลิสบอนในครั้งนี้ซะมากกว่านะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้อยู่ๆนะผมจะเอาเซาเกตมางานนี้มันก็ไม่ work สิครับใครอยากได้ก็ได้ไปแต่ผมอยากได้ชาบีเอิร์นันเดสนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ไปรุ่งนะร่างทองแรชฟอร์ดมีส่วนร่วมกับประตูให้บาร์เซโลนามากกว่าแนวรุกแมนยูที่ทำรวมกันซะอีกเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางมาคาแรชฟอร์ดมีส่วนร่วมกับประตูให้กับบาร์เซโลนาทุกรายการรวมแล้ว 5 ลูกแล้วส่วนทางกับทางด้านของแนวรุกชุดปัจจุบันของแมนยูที่ทำได้ 3 ผลแต่เกมล่าสุดเองเขายังคงมีจุดที่ทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นักโดยมาคาแรชฟอร์ดมีส่วนร่วมกับประตูให้กับบาร์เซโลนาในฤดูกาล 2025 ไปแล้วมากถึง 5 ประตูกับการลงเล่นในทุกรายการขณะที่แนวรุกนะฮะชุดซีซั่นปัจจุบันของแมนยูเพิ่งทำได้รวมกันเพียงแค่ 3 ลูกซึ่งในเกมลาลิก้านัดล่าสุดที่บาร์เซโลนาเอาชนะเรอัลโซซิดาดไป 2-1 ดาวเตะชาวอังกฤษเองก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับชูกุนเด้ทำประตูตามตีเสมอให้กับทีมได้ซึ่งตามเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลาลิก้าเองนั้นระบุจนถึงตอนนี้บอกว่าแบรดฟอร์ดทำแอสซิสต์ไปแล้วมากถึง 3 ครั้งขณะที่ก่อนหน้านี้เขาเคยทำประตูได้ 2 ลูกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่บาร์เซโลนาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในครั้งนี้สำหรับ 3 ลูกที่แนวรุกของแมนยูมีส่วนร่วมกับประตูในช่วงซีซั่นนี้มาจากการทำประตูเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น 2 ลูกของไบรอันเอเบโมกับอีก 1 ประตูของเบนจามินเชสโกฐานี้เกมล่าสุดของแบรดฟอร์ดมีเปอร์เซ็นต์ผ่านบอลเข้าเป้ารวมถึง 77% โดยการผ่านบอลเข้าเป้าในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่ง 71% อย่างไรก็ตามเขาครอสบอลได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนักเพราะเขาเป็นเข้าเป้าเพียงแค่1ครั้งจาก6หนคิดเป็น 17% นอกจากนี้ในด้านเกมรับเขาเองชนะการดวลแค่2ครั้งจากทั้งหมด9หนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยผลงานของมาคาแรชฟอร์ดในเกมที่บาร์เซโลนาชนะเรอัลโซซิดาดนั้นมีดังต่อไปนี้แอสซิสต์1ครั้งสร้างโอกาสในการทำประตู2ครั้งจับบอล62ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 29% ผ่านบอลสำเร็จ 77% ผ่านบอลเข้าเป้าพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่ง 71% การครอสบอลเข้าเป้า1ครั้งจากทั้งหมด6ครั้ง 17% และก็การดวลบนพื้นในเกมรับชนะ2ครั้งจากทั้งหมด9ครั้งอยู่ที่ 22% ในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะมีโอกาสเห็นแรชฟอร์ดนั้นกลับมาเฉิดฉายกับแมนยูในครั้งนี้ได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแหล่งข่าววงในเปิดเผยสถานการณ์ล่าสุดของอาโมริมกับแมนยูเรียกว่ามักโดดเดี่ยวและก็คุยกับเสาแหล่งข่าววงในเปิดเผยสถานการณ์ล่าสุดว่ารูเบนอาโมริมนะฮะของทางฝั่งแมนยูเองนั้นมักชอบฉายเดี่ยวและก็ดูเก็บตัวมากกว่าเมื่อก่อนซะอีกในครั้งนี้เรียกว่าแหล่งข่าววงในสโมสรรายหนึ่งออกมาเปิดเผยล่าสุดนะฮะบอกว่ารูเบนอาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสกับทัพปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษชอบจะอยู่แบบ introvert นะฮะและก็เก็บตัวมากกว่าเมื่อก่อนซะอีกโดยปัจจุบันรูเบนอาโมริมกำลังเผชิญหน้ากับความกดดันแบบสุดๆหลังนำทีมบุกไปแพ้พึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด 1-3 แถมโดนวิจารณ์ถึงระบบหลัง 3 ที่ดูไม่ตอบโจทย์นักเตะแถมผลงานก็ย่ำแย่หล่นไปอยู่อันดับที่ 14 ของตารางคะแนนมีแค่ 7 แต้มจาก 6 นัดแรกในลีกแม้ว่าจะทุ่มงบประมาณทะลุกว่า200 ล้านปอนด์หรือประมาณ 8,620 ล้านบาทไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามทีล่าสุดแหล่งข่าวของสโมสรอย่างทางด้านของ โซริทอล์กระบุว่าโรเบนอาโมริมเหมือนไม่ใช่คนเดิมจากวันแรกที่มาที่สโมสรแห่งนี้เลยเขามีท่าทีเหมือนคนไร้ตัวตนซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยเขาก็คงดูโดดเดี่ยวแม้แต่ในการฝึกซ้อมที่พอจะให้คำแนะนำการฝึกซ้อมเสร็จเขาก็จะให้ทีมงานดูแลต่อโดยที่ตัวเขาเองนั้นจะถอยตนเองออกมาตลอดจนมักจะเก็บตัวอยู่คนเดียวไม่ได้พูดคุยกับใครเลยในขณะนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่า introvert ขั้นสุดนะฮะไม่มั่นใจว่าผิดหวังกับผลงานที่เกิดขึ้นกับระบบของตนเองหรือไม่ทำไมพี่แกถึงไม่ปรับเปลี่ยนระบบบ้างนะฮะจะได้รู้ว่าตัวเองนั้นถนัดแบบไหนกับแมนยูเล่นแบบว่าขึงขังไม่เอาใครเลยอย่างนี้ก็แย่สิครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นี้ครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ